วันนี้ครับพามาเลาะเที่ยว ตลาดนัดชนเผ่าบ้านหนองเป็ด เมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางสป.ลาวครับเพิ่นมีทุกเสาร์วันอาทิตย์ครับ บรรยากาศเนาะครับเนาะ ป้าพี่น้องครับคนหลายขนาดพุ่น ตลาดชนเผ่านะ อันนี้เป็นร้านขายเป็ดขายไก่ครับวันนี้ เป็ดไก่ลาดครับร้านนี้นะนี่ ผู้สาวชนเผ่ามงเอาเป็ด ผู้สาวชนเผ่ามงเอาเป็ดเอาไก่มาขายครับ ใส่กระท่อใส่ตะกร้ามาขายนะ ข้างหน้าครับร้านผู้สาวมงขายกระเทียมครับร้านนี้นะนี่ กระเทียมเชียงขวางอันนี้ วันนี้ครับแม่โขงออนทัวร์ครับพามาเที่ยวตลาดนัดชนเผ่าบ้านหนองเป็ด เมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางสป.ลาวครับ เวลา6 โมงเช้าครับบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าเอาของป่าของท้องถิ่นอาหารชนเผ่าตามภูตามผามาขายครับอันนี้เป็นร้านขายไข่หินครับอันนี้นะนี่ ในกระสอบนะครับนี่ มีขายไข่หิน แล้วก็มีปลาพันธุ์นะครับปลาพันธุ์ แนวกินแนวแซ่บของพี่น้อง ชนเผ่ามงนะครับ มีปลาพันธุ์ปลาซิวน้อยครับนี่ ปลาพันธุ์ บรรยากาศนะนี่ ปลาพันธุ์ครับแล้วก็มีไข่หินครับพี่น้องเลย บรรยากาศคนใหญ่ไม่ใหญ่ครับ พี่น้องชนเผ่าขมุชนเผ่ามงชนเผ่าไทยดำ ชนเผ่าไทยพวนครับเอาของมาขายนะครับ ต้นหอมผักซีมีทุกอย่างครับแนวกินแนวแซ่บเพิ่นปลูกตามไร่ตามสวนได้ดิ บรรยากาศมีทั้งผู้เฒ่าผู้แก่ผู้สาวแล้วก็ลูกครับ มาขายเครื่องขายของช่วยกันนะ
เสือข้าเจ้า
อันนี้ผักท้องถิ่นของพี่น้องชนเผ่ามงครับนี่
ข้าเจ้าหมด
แม่อันนี้ผักยังแม่นี่
เนี่ยดอกบาน
ดอกบาน
เจ้า
โอ้อันนี้ไปยังกินนะนี่
ต้มสุกกิน
ต้มซุปกินเนาะ
เจ้าหวานได้อันนี้
หวานเนาะรสชาติเนาะ
รสชาติดีแล้ว
ดอกบานพี่น้องเลยเอาไปต้มไปซุปกินรสชาติออกหวานๆผมบอกให้ฟังนะ ผักซีผักหอมป้อมครับอันนี้นะ จะมีกระหอกโอ้ แม่อันนี้กระเทียมยังแม่นี่
กระเทียมโทน
กระเทียมโทนหัวมันน้อยเนาะ
มันมีหัวเดียว
โอ้หัวเดียวเลยเนาะ
เป็นยาไหน
เป็นยาเนาะแล้วอันนี้กระเทียมยังไม่ขึ้นใหญ่เฮียนี่นี่งามขนาดนี้นี่
อันนี้ว่ากระเทียมมันมีลูกเพิ่มเลยนี่ <laughs> ตัวนี้มันเป็นกระเทียม
โอ้ อันนี้ใครเป็นโลบ่โลเท่าใดนี่
โดยไม่แหละอันนี้โล15
โลเสื้อมันกีบเนาะ
นี่แหละ ตัวนี้ละโลนึง35,000
โอ้อะไรไปแซ่บเมียตัวนี้
ตัวนี้มันก็คือกันแต่ว่าตัวนี้หันมันก็จะดองเหล้าดองอย่างมันได้
คือกันเนาะ มันน้อยเนาะ โอ้นี่เอาไปดองเหล่าเนาะ
โดยไม่แหละมันเป็นยาเด้
โอ้กระเทียมดองเหล่าพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศตลาดเช้าครับร้านขายกระเทียมมานะมีกระเทียมหัวน้อยหัวใหญ่ครับ บรรยากาศตลาดนัดตลาดขายสินค้าชนเผ่าของพี่น้องไทยบ้านหนองเป็ดเมืองโพนสวรรค์แขวงเชียงขวางสปป.ลาวครับบรรยากาศพ่อค้าแม่ค้าครับนี่ เอาผักกาดเอากระเทียมเอาไม้แปลกมาขายลูกค้าครับเลือกซื้อกระเทียมไปกินครับเป็นหลายขนาดเลยพี่น้องเลย ดูนะครับ บรรยากาศของกินของขายหลายขนาดพี่น้อง มีทั้งไอ้เนียวดักปลามีกระซื้อมีข้องครับ สวิงนะครับ ส่วนเอามาขายในตลาดครับ นี่ครับมีผักซีผักกาดผักกูดผักกะหล่ำมาหาการกินของเพื่อนนะ บรรยากาศพี่น้องเอ้ย 6:20 นครับอากาศ ยังมืดอยู่ครับ ผักกะหล่ำผักกาดนี่ครับนี่ เอาไปกินกับก้อยกับลาบครับอันนี้ บรรยากาศตลาดใหญ่มากครับพี่น้องครับคนก็หลายครับคุณนะ เป็นครั้งแรกในชีวิตครับที่ได้มีโอกาสมาเลาะตลาดชนเผ่าที่แขวงเชียงขวางสปป.ลาวครับ เพิ่นจะมาขายตั้งแต่เวลาตี 3 ตี 4ครับไปจนฮอด7 โมงตลาดก็เริ่มสิวายนะครับ ส่วนลายของกินของขายในตลาดก็จะเป็นพวกผักสดครับเพิ่นปลูกตามไร่ตามสวนตามภูเขานะครับ ใครที่จะมาเที่ยวตลาดชนเผ่าบ้านหนองเป็ดนี่แนะนำให้มาแต่เช้าหรือว่ามาค้างคืนที่เฮือนพักรีสอร์ทที่บ้านหนองเป็ดเพราะว่ามันเป็นตลาดเช้าครับหลังจาก7 โมงเป็นต้นไปครับตลาดเริ่มสวายนะครับของขายมาสบายนะ โอ้พี่น้องเอ้ย ของขายหลายขนาดครับ ร้านขายไข่หินพี่น้อง อากาศหนาวขนาด ตอนนี้ยังมาหล่อนะเห็นมันแจ้งดีแล้วยังมาอีกรอบหนึ่งครับ ร้านขายลูกชิ้นฮอทดอก ตอนนี้นะ ตลาดใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้คือร้านขายปลาครับนี่ ปลาพันปลาเก็ดแลบครับอันนี้นะนี่ ก็มีผักครับนี่ ผักกาดนะ เอาไปต้มไปลวกกระเทียมนั่นไหมเนาะ
ไม่เปื่อยแล้วจะยังมาเห็นเลยล่ะ
ร้านขายมาข้อใบข้าวร้านนี้ นะครับ
แก่แล้วอยากได้เอา
อันนี้คือข้าวไก่น้อยพี่น้องกันนี่เม็ดงามๆป้อมๆใน
ข้าวดอบ่
ฮะ
ข้าวดอ
โอ้ นี่ครับ ผลไม้ท้องถิ่นพี่น้องชาวเชียงขวางครับ มากสตรอเบอรี่ครับเป็นปลูกตามภูเขานะนี่ ผลไม้ของชนเผ่าครับ บรรยากาศผู้สาวเผ่าม้งครับเพิ่นเลือกซื้อมักคอมากินกับข้าวนะนี่
ไอ้นี่กับไอ้นี่นะแม่นเจ้าเดียว
ตลาดชนเผ่าม้งครับ ข้าวไก่น้อยอันนี้ฮะ ยอดฟักทองอันนี้ โอ้ครับปลาพัน มีทั้งปลาพันมีตัวเหนียวแล้วก็มีลูกฮวกครับคุณขายในกันนะนี่ เทียมแล้วก็มีพวก ข้าวปุ้นครับ อาหารการกินของคนนะครับ แม่โขง ออนทัวร์ครับมาเก็บบรรยากาศให้เบิ่งครับทาง YouTube ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยครับพี่น้องครับ บรรยากาศเนาะ คนหลายขนาดพี่น้องเลย
เออไปอยู่เมื่อกี้ โอ้ยแพ้ครับป่า
ครับอันนี้คือบรรยากาศทางเข้าของตลาดจะมีพวกร้านขายปลาเลี้ยงปลากระซังนะครับ ร้านนี้ครับคือร้านขายหน่อขมร้านนี้นะนี่ หน่อขมหน่อไม้พี่น้องชาวเชียงขวาง มีหน่อขมแล้วก็มีซีนหมูซีนงัวครับทางนี้นะ เลือดหมูนี่ เลือดหมูเครื่องในหมูใส่หมูนะแล้วก็มีหัวหมูครับคนขายนะ
อันนี้นะบัน กิโลจีจักจี
นะครับร้านขายซีนหมูครับ
เอาลาสองร้อย
บรรยากาศข้างขนาดพี่น้องเอ้ยคนหลายคนนะ ตลาดใหญ่ขนาดครับ มีซีนหมูแล้วก็มีพวกกระเทียมแล้วก็มีพวกนี่ครับข้าวหลามครับ อาหารท้องถิ่นของคนนะครับ อันนี้คือร้านขายมะเขือแล้วก็มีพวกอาหารปรุงอาหารแกงที่ปรุงแต่งพร้อมกินนะครับนี่ร้านขายเจียวครับเจียวเชียงขวางอันนี้ เจียวเชียงขวางแล้วก็มีเมนูซุปผักครับร้านนี้นะนี่ มีเมนูซุปผักแล้วก็มีส้มผักกาดครับร้านนี้ ครับส้มผักกาด
4,000เธอลักกี้ขาย5,000
ผักกาดผักสลัดครับ บรรยากาศนะครับ ข้าวหลามครับข้าวหลาม บรรยากาศสาวงามสาวเชียงขวางสาวชนเผ่าม้งครับเอาเครื่องเอาของมาขายอันนี้คือร้านขายส้มผักอันนี้ ส้มผักกาดอันนี้ นะนี่ ผักกาด มาลองหาแนวกินแนวแซ่บครับ มีแต่ผักสดโนเวลาขนาด เพชรกระเทียมหน่อขมครับแล้วก็มี เส้นเฟอหรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวนะครับซึ่งเป็นเมนูท้องถิ่นของพี่น้องชาวเชียงขวางนะเพราะว่าเพิ่นผลิตอยู่แขวงเชียงขวางส่งขายทั่วประเทศลาวนะครับ ผักสลัดอันนี้ ครับพี่น้องครับบรรยากาศครับพักขนาดคนหลายของกินของขายกันหลายครับส่วนหลายจะเป็นพวกผักนะ พี่น้องชนเผ่านี่เป็นมักกินผักครับเพราะว่าจะเป็นพวกคั่วผักซุปผัก ผัดน้ำมันหอยหรือว่าจะเป็นเอามาเฮ็ดส้มผักนะครับ ถือว่าเป็นอาหารกินที่ได้รับความนิยมของพี่น้องชาว ชนเผ่า ลาวสูงหรือว่าจะเป็นเผ่าขมุครับหรือว่าเผ่าม้งนะครับเพิ่นมักกินผักนะ บรรยากาศสาวงาม ชาวเชียงขวาง ผู้สาวงามขายเฟอครับ สบายดี <laughs> ตื่นเช้าเนาะ อากาศหนาวเนาะบ้านเจ้าเนาะ หนาวขนาด อันนี้คือเส้นข้าวเปียกสดครับแล้วก็มีเส้นเฟอสดครับ สำหรับเส้นเฟอสดหรือว่าเส้นข้าวเปียกสดนะครับจะอยู่ได้ประมาณ3มื้อครับแต่ถ้าอยากให้อยู่ได้นานๆก็นี่ต้องแช่ตู้เย็นครับเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ใส่สารกันบูดนะ เมนูเฟอนี่ถือว่าเป็นเมนูที่ขายดีของน้องเผ่าเชียงขวางนะครับบรรยากาศครับคนหลายขนาดพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องครับ มาเลาะมาทัวร์มาเที่ยวตลาดนัดชนเผ่าบ้านหนองเป็ดครับ
5,000ก็ได้สิ บ่ได้ถ้าว่าสองอัน ได้ถ้าว่าอันหนึ่งเรา10,000บ่ได้
พักยานี่ ทางขายพักยาโอ้มาผิดซอยเลยพี่น้องเลย
แล้วลองเอามากิน
ไก่ป้าครับนี่ ไก่ป้าขนมครับที่ขายนี่ก็มี พวกต้มเครื่องในหมูครับใส่หมูนะนี่ ของกินของขายของพี่น้องชาวลาวครับ
เขาเลยจ้า
มีเครื่องในหมูแล้วก็มีต้มพะโล้หมูแล้วก็มีซุปผักร้านนี้
10,000นะ เอา10,000นะคะ 那这里买金花查理查理，请问查理，查理查。
ต้มใส่หมูพี่น้อง ต้มใส่หมูแล้วก็มีนี่ครับ ซุปหนังอันนี้ ซุปหนังหมูครับ ข้างๆนี่มีอย่างก็อันนี้
อันนั้นไม่นั่น แบบหมูหนาวเขาไอ้ อิดจะห้าต้มให้มันห่านนะไอ้แกงดง
โอ้ ต้มเปื่อยตีนหมูครับอันนี้
<laughs> ต้มเปื่อยตัวนี้แหละ
นี่ครับ ร้านผู้สาวขายผักอันนี้ ผักอีเสริมครับอันนี้นี่ ครับที่เสริม อันนี้คือร้านขายขนมปากหม้อนี่ คือขนมซาบูซาวนะ สบายดี
ไป
อันนี้ขนมยังกันนี่บ้านเจ้าเอิญนะนี่
อันนี้เฝอพัน
เฟือพันเนาะ ค่าเท่าใดอันนี้
อันนี้5,000
เอาให้อันหนึ่ง แซ่บบ่
ซีมเบิ่งแม่
แซ่บเนาะเจ้าที่บ้านไหนฮะ
อยู่หนองเป็ดนี่แหละ
น้ำเป็ดเนาะอันนี้เป็นส้นเผาไหนก็เจ้าฮะ
ข้าวแล้วลูก
ลาวลุ่มเนาะ ฮะบ่มีเงินกินฟรีแล้วป่ะนี่อันนี้มียังกันนี่
ขนมจอก
แล้วอันนี้มียังกันนี่
อันนี้น้ำแก้วใส่
โอ้น้ำเจียวใส่
ข้าวเฝอพัน
เฟือพันเนาะ นี่ครับพี่น้องครับร้านผู้สาวลาวลุ่มบ้านหนองเป็ดขายเฟือพันครับเพิ่นขายกล่องละ5,000 กีบประมาณ17 บาทเงินไทยนะ
2,300กว่าไป
ได้แนวกินละ แซ่บเนาะ
แซ่บลองกินเบิ่ง
ไอ้ตลาดหนองเป็ดนี่มีมื้อใดเนี่ยนี่มีทุกมื้อบ่
มีวันพุธกับวันอาทิตย์
มีวันพุธกับวันอาทิตย์เนาะถ้ามาวันจันทร์วันอังคารนี่บ่เห็นเนาะบ่มีเนาะ
แม่น
โอ้ นี่ครับบรรยากาศผู้สาวขายครับ
ขอบใจเด้อ
นี่ครับบรรยากาศผู้สาวขายเฟือพันหรือว่าขนมปากหม้อเมื่อ ผมขายนะ อันนี้คือร้านขายขนมสั้นครับนี่ร้านนี้ ขนมสั้นเมืองลาวครับ บรรยากาศอาหารการกินร้านนะครับพี่น้อง นะครับ